สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไป งานขาวดำนะคะ ไปดู พิธีกรรมบ้านเขาว่าทำยังไง อันนี้ก็หลังจากเอาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเราก็จะมาพักที่ศาลาที่นี่ มาทำพิธี ก็น่าจะเป็นที่วัดละค่ะ เป็นการสวดมาสวดมาทำพิธี เหมือนกับทำพิธีตัดญาติอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็จะเป็นญาติผู้วายชนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นคุณตาเป็นแฟนของผู้วายชนนะคะ เอามาที่สุสานหรือว่าป่าช้านั่นเอง หลังจากที่ ทำพิธีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอาจารย์มาสวด สวดเสร็จก็ ลูกหลานก็จะโยนก้อนดิน โอ้เอาศพลงหลุมเสร็จแล้ว แล้วก็ลูกหลานจะโยนก้อนดินคนละก้อน แล้วก็ ออกไปข้างนอก คนที่ใส่เสื้อขาวเนี่ยก็จะเป็นก็เรียกว่า ยมทูตทั้งสี่ค่ะ เป็นคนที่คอยช่วยสัปเหร่อหรือช่วยอาจารย์นั่นเองค่ะ พิธีกรรมเขาง่ายมาก คือเอาออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็ไปตั้ง ศพสวดแค่ ชั่วโมงเดียว แล้วก็เอามาที่นี่เลย เอามาทำพิธี ฝังเลยค่ะ ใครจะเผาก่อนก็ได้ค่ะ จะเอาไป หาที่เผาก่อนก็ได้ แล้วก็จะเอากระดูกมาทำ พิธี ฝังในแถว แถว เอ่อ ตรงนี้ค่ะ ง่ายมาก ประ ประเพณีบ้านเขา พิธีกรรมบ้านเขา ไม่ยากเหมือนบ้านเราค่ะ หลังจากนั้นหลังจาก อาจารย์สวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ยมทูตทั้งสี่ก็จะทำการ ฝังกลบดินลงไปค่ะ พอเสร็จแล้วเขาก็จะมาแต่งข้างหน้าแต่งอะไร วางดอกไม้นะคะ พอเสร็จพิธีกรรมจากตรงนี้แล้วก็คือก็จะไปเลี้ยงอาหารที่ร้านอาหารค่ะ นี่ก็เป็นพิธีกรรมสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เขาจะแต่งหน้าศพโบกปูนโบกอะไรแบบนี้ค่ะ เขาแต่งสวย วันนี้ก็เอาพิธีกรรมงานขาวดำมาฝากนะคะ ของที่ยุโรป วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ